เราลาจากกันในวันนั้นเธอเดินจากไป
เดินจากไป
เราลาจากกันในวันนั้นเธอบอกเลิกฉัน
บอกเลิกฉัน
ฉันเดินจากเธอแต่สุดท้ายฉันหันกลับไป สิ่งที่ฉันได้เห็นคือเธอเดินไปกับคนใหม่
เอาจริงๆก็รู้ว่าเธอไม่เคยคิดที่จะรักกัน มันไม่ใช่เหตุผลเลยที่เธอเดินเข้ามาทำร้ายฉันด้วยการเปิดตัวคนใหม่ ฉันไม่เข้าใจเลย ตอนเธออยากไปไหนฉันเป็นคนคอยไปรับไปส่งและไอ้ที่เธอน่ะบอกว่ารักเธอพูดวันนี้ไปแล้วกี่คนแชทที่เคยคุยกันฉันยังเปิดอ่านมันย้ำมันวนและคิดถึงตอนเรามีกันตอนอยู่คนเดียวก็คงต้องทน
อยู่วันนี้ก็คงต้องทน เพราะว่าตอนเธอบอกรักกันฉันไม่สนใจทำได้แค่นั่งคิดถึงแต่คงต้องบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรบางทีก็สับสนวกวน ชีวิตมากมายที่ฉันเจอเคยเล่าให้เธอฟังตอนที่เธออยู่ข้างกันแต่วันนี้มันคงเหลือแค่ฉันที่ต้องนั่งช้ำใจบอกตัวเองซ้ำๆย้ำๆว่าไม่เป็นไรเธอแค่เลือกทางที่ดีที่สุดวันนี้ ฉันจึงต้องไปเพราะเหตุผลมากมายเอามาลบล้างความคิดฉันไม่ได้จึงทำได้แค่เพียงพูดว่าขอบคุณและขอบใจเพราะหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีเราอีกต่อ
เราลาจากกันในวันนั้นเธอเดินจากไป เราลาจากกันในวันนั้นเธอบอกเลิกฉัน ฉันเดินจากเธอ แต่สุดท้ายฉันหันกลับไป สิ่งที่ฉันได้เห็นคือเธอเดินไปกับคนใหม่
ตอนนี้ฉัน ต้องรู้สึกอย่างไรช่วยบอกทีได้ไหมว่าอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้เรียกว่าอกหักใช่ไหมฉันต้องช้ำใจใช่ไหมอยากรู้ว่าฉันต้องทำอย่างไรอยากจะถามเธออยากจะถามเธออยากจะถามแต่คงไม่ได้คำตอบจากเธอ
และฉันควรทำยังไงกับน้ำตาที่ไหลก่อนจะลาฉันถามเธอว่าไม่ให้เธอไปได้ไหมยังมีเวลาให้ใช้เธอช่วยกลับมาได้ไหมไม่อยากจะเห็นเธอต้องมาเดินไปมากับใคร
และหลังจากนี้ คงไม่มีคำถามที่จะถามเธออีกต่อไปเพราะฉันเข้าใจ ดี Yeah.